ต้นออมนาก ต้นออมนากเป็นต้นไม้เลื้อย เป็นพันไม้ชนิดเป็นบอนนะครับ ต้นไม้ตระกูลเนี้ยเป็นตระกูลที่ชื่อว่าซิงโกเนียม ถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้ พอมาอยู่ที่ประเทศไทยก็เลยจับตั้งชื่อใหม่ให้มันเป็นมงคลนะครับ ซึ่งเราก็มีต้นไม้ตระกูลเนี้ยขึ้นต้นได้คำว่าออมหลายๆออมเลย ได้ตั้งแต่ออมทรัพย์ ออมเงิน ออมทอง ออมนาก ออมชมพู ออมเพชร ออมพลอย สารพัดออม ซึ่งแต่ละออมก็จะมีรายละเอียดของใบของสีแตกต่างกันไป ต้นออมนากก็เป็นออมชนิดหนึ่งนะครับ มีสรรพคุณคือเป็นไม้ประดับที่เอาไว้ตกแต่งสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้านได้ และยังเป็นไม้มงคล ซึ่งมีความเชื่อว่าปลูกแล้วเงินทองจะไหลมาเทมา นิยมปลูกกันวันอังคาร
ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ
และปลูกไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้าน คนนิยมเอาต้นออมนากหรือตระกูลออมทั้งหลายให้เป็นของขวัญของผู้ใหญ่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็นไม้ประดับที่มีความสามารถในการฟอกอากาศได้ด้วย สำหรับการขยายพันธุ์ก็ใช้วิธีปักชำ เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกในที่แดดรำไรรำไร แต่ถ้าเป็นต้นที่แข็งแรงโตแล้ว ก็สามารถปลูกในที่ที่แดดจัดเป็นกลางแจ้งได้ การให้น้ำเนี่ยต้องให้เยอะหน่อยเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำนะครับ วันหนึ่งอาจจะต้องให้ สามถึงห้า ครั้งเลย เพราะชอบความชื้นมาก ดินที่ใช้ก็เป็นดินร่วนซุยนะครับ ทำให้เก็บกับความชื้นได้สูง สำหรับปุ๋ยใช้ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอก สักประมาณ สามถึงห้าร้อย กรัม ใส่เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่ แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกันรบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ